กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญพรโยม
ค่ะ ปุจฉาวิสัชนาวันนี้
<coughs> อืม อืม
ก็ตามคำขอของ
<coughs>
เพื่อนๆหรือว่าญาติธรรมนะคะที่ขอมาเขาก็สสงสัยอะว่าเอ๊ะเขาบอกมีคนพูดว่าโทรศัพท์มือถือรถยนต์คอมพิวเตอร์เครื่องบินและอื่นๆอีกมากมายอะที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามอะนะคะพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามสร้างแต่คนก็ทำขึ้นมานะคะเพราะมันสมัยใหม่แล้วแต่คนคนนั้นกลับบอกว่า
อืม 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 อืม
ทำได้ไม่ผิด
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าผิดอ่ะ เอากระโถนตีปากเลย
อืม
นะคะดังนั้นเรื่องการ ปั้นพระและการทำพระเครื่อง พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้าม
อืม
ทำไมแต่คนคนนี้กลับแสดงว่า ว่าผิด
อืม
ว่าผิดเพราะอะไรคะหลวงปู่
โยมก็ฉันบอกแล้วว่าพระไตรปิฎกนะ มันมีหลายเล่มหลายขั้นตอน
ค่ะ
นะเราต้องมาตีความเหมือนกฎหมายที่ฉันเคยบอกกันว่าเหมือนกฎหมายใช่ไหมกฎหมายมันมีไอ้ไปเป็น
ค่ะ กฎหมายแม่กฎหมายลูก
แม่กฎหมายแม่กฎหมายพ่อใช่ไหม
ค่ะกฎหมายลูก
แล้วต้องมีกฎหมายลูกอีกคือมาตีความใช่ไหมตอนนี้ถ้าเรากฎหมายถ้าเขาระบุไปทีเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่มีทนายความไม่มีอัยการ
ค่ะ
เพราะว่าเขาระบุเลยก็ใช้ได้เลยใช่ไหมมันเขาต้องมาตีความ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อย่างพระไตรปิฎกเหมือนกันเมื่อดาพุทธเจ้าท่านตัดเนี่ยเราต้องมาตีความไม่ใช่เอาอันนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่เอานั้นมาใช้เลยมันมีตีความอีก อย่างเช่นว่าเขาบอกว่าว่า พระอาอะไรพระเครื่องหรือพระพุทธรูปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออท่านไม่ไม่อนุญาตให้ปั้นใช่ไหมไม่ให้ทำใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องมาดูว่าที่ท่านบอกว่า อะไรปูชาปูชนียานังเนี่ยเอาคำนี้มาแก้
ค่ะ
ใช่ไหมแปลว่าบูชาคนที่ควรบูชาเอาใครควรบูชาพระเจ้าควรบูชาไหม
ค่ะ
ควรพระสงฆ์ควรบูชาไหมควรบูชาปูชนียานังหมายถึงผู้ที่เคารพกราบไหว้แล้วท่าน
ควรค่ะ ค่ะ
มันไอ้สิ้นไปแล้วใช่ไหมอย่างพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสิ้นไปแล้วเขาเรียกว่าปูชาปูชนียบุคคล
ท่านสิ้นไปแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พระสงฆ์ที่ท่านสิ้นไปแล้วก็เรียกปูชนียบุคคล
ค่ะ
ถ้าปูชนียสถานก็คือ สถูปหรือเจดีย์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคำนี้มาแก้ไม่ใช่ว่าบอกว่าพุทธเจ้าไม่ให้ไม่ไม่ไม่ได้ให้ทำพระเครื่องใครทำพระเครื่องเป็นเดรัจฉานก็ที่ฉันบอกวันนั้นไงจำได้ไหมบอกว่าคนพูดมันกำลังเป็นเดรัจฉาน
เดรัจฉานก็คือขวาง
ไอ้เนี่ยตอนเนี้ยตระกูลเดรัจฉานนั่นเนี่ยที่คนพูดในคนเดรัจฉานเนี่ย
ค่ะ แล้วเดรัจฉานแปลว่าอะไร
เดรัจฉานแปลว่าฝาง
ค่ะขวางโลก
เออฝางโลกคือโยมก็เข้าใจว่าเขาปั้นพระพุทธรูปไอ้พระปั้นพระเครื่องขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเขาเพื่อเอาสักการะบูชาไม่ได้หมายถึงศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เขาหมายถึงว่านึกถึงนึกถึงคุณของของของพระพระสงฆ์ที่ท่านสิ้นไปอย่างเกพระเกจิอย่างเช่นหลวงปู่แหวนบัวมั่นเนี่ยใช่ไหมเขาก็เอามาเพื่อแฝงแขวนคอไว้เพื่อกราบไหว้บูชา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ก็อย่างเราเคารพบูชาท่านเรามีท่านอยู่ในใจเราก็
อืม
มันแต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่มองเห็นเป็นรูปธรรมตรง
ก็มองเห็นเป็นรูปธรรมไงเราพูดถึงรูปธรรมไม่พูดนามธรรมนะรูปธรรมท่านเอามาห้อยเนี่ยเพื่อเขานึกถึงกราบไหว้ใช่ไหมนะครับว่าเขาเรียกว่าพุทธไอเขาเรียกว่าพุทธบูชาเป็นเป็นที่เครื่องเครื่องการละสักการะบูชา
ค่ะ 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 ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย
เออ ถ้าพูดจริงๆก็เรียกว่าพุทธนิยม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือชาวพุทธนิยมอ่ะอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้ที่เขาบอกว่าที่ท่านบอกว่า ปฏิรูปเทสวาโสอยู่ในประเทศมันสมควรเหมาะสมกับเหตุการณ์ เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้มันเอามาตีความได้นี่
ค่ะ
คุณจะไปพูดโกงๆว่าเออพระพุทธเจ้าไม่ตัดให้ทำพระเครื่องพระเครื่องเป็นเดรัจฉานวิชาก็ฉันบอกวันนั้นจำได้ไหมคนที่ฝางน่ะคือเดรัจฉาน หรือเรียกมันไอ้เดรัจฉานก็ได้คนที่ฝางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเขาทำมาเนี่ยเขาทำพระพุทธรูปมาเพื่อกราบไหว้บูชาก็เหมือนพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เราสิ้นไปเราก็ต้องเอารูปไปเวลาคนเขาไปเผาศพเห็นไหมเขาจะ
พ่อแม่ก็ไม่ได้สั่งให้เราทำ
เขาถือรูปไปไหม
ค่ะ
เขาถือรูปไปอย่างนี้ก็ได้เดรัจฉานเหรอไม่ใช่นะ
ค่ะ
เดรัจฉานคือคนที่พูดนั่น
ค่ะ
โยมเข้าใจคำว่าเดรัจฉานไม่เดรัจฉานแปลว่าฝางในหลักพุทธศาสนาแปลว่าฝาง
ค่ะ
แปลว่าฝางทางเขาเขาเรียกเดรัจฉาน
ค่ะเขาจะทำอะไรดีก็ขวางเข้าไปหมด
เออเขาเรียกเดรัจฉานตอนนี้เรามาแปลว่าเป็นสัตว์เพราะว่า
ค่ะ
คำว่าเดรัจฉานมันก็เหมือนสัตว์นะนะแต่แต่นี่แต่แต่ศาสนาพุทธเขาบอกว่าเดรัจฉานแปลว่าฝาง
สัตว์มันออกมาขวาง ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างโยมกำลังเหมือนเหมือนโยมโยมกำลังเดินเดินทางไปไหนมีคลองขวางเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
อ่าเราเราอาจไอ้หาเดรัจฉานนี่ก็จะข้ามขวางทางนี่ก็ข้ามไม่ได้มันแปลว่าเดรัจฉานทางหลักศาสนาพุทธเขานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่คนที่คนที่เอา ที่ว่าว่าพระเจ้าไม่ตัดว่าให้ทำพระเครื่องอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม คือโยมต้องเข้าใจว่าศาสนาเรามีอะไรบ้างสามอย่างอ่ะ
มีเป็นเอ่อที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เชื่อเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ค่ะ
สองเป็นศาสตร์ศาสตร์แห่ง
เอ่อเป็นเป็นจิตเครื่องเครื่องนำแห่งจิตวิญญาณ
เอ่อ แห่งจิต เครื่อง เครื่องเครื่องเอ่อเครื่องทำอะไร เป็นสิ่งอะไรผู้นำแห่งจิต
ผู้นำแห่งจิตวิญญาณ
วิญญาณ
และเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อ
สาม ศาสตร์แห่งความเชื่อ
ค่ะ
เราเอาสามอย่างมาแปลออกไปสิมันจะเหมือนกฎหมายเราต้องมาตีความ
ค่ะ
ก็ที่ฉันเคยบอกว่า คนที่ไปลักของมาเนี่ยแน่นอนกฎหมายใหญ่เขาต้องบอกว่าคุณคุณต้องโดนจับติดคุกใช่ไหมแต่เขามีกฎหมายเล็กลงไปอีกกฎหมายรองเขาเรียกกฎหมายลูกเขาต้องตีความว่าคนนี้เจตนาหรือไม่เจตนา
ค่ะ
จะต้องยดลดหย่อนผ่อนโทษใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ว่าจะจะ
อืม
เหมือนกันไปหมดเลยตีความเหมือนกัน
นี่มาอ้างว่าพุทธเจ้าไม่ตัดเป็นเดรัจฉานวิชา ทำไมคุณไม่ดูไอ้ข้อย่อยเขาล่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าบอกว่าปูชาปูอะไร ปูชาปูชนียานังเห็นไหมเอามาแก้ตัวนี้ได้นี่
ค่ะ
ใช่ไหมบูชาคนที่ควรบูชา
ค่ะ
แล้วก็พุทธเจ้าจะบอกว่าอะไรที่ว่าอะไร อะไรกตัญญูกตเวทิตาน่ะเห็นไหมความกตัญญูเป็นสุดยอดของคนดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยก็ท่านก็ใส่ไว้อย่างนี้เราก็เอานี่มาแก้เลยเนี่ยมันใช้กันมันใช้กันได้นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เห็นไหมแล้วจะเป็นเดรัจฉานก็ฉันบอกแล้วคนพูดมันเดรัจฉานไอ้เดรัจฉานไอ้คนที่พูดเนี่ยไอ้เดรัจฉาน
ค่ะ
ใช่ไหม
มันขวางไปหมดเลยเนี่ย
เออมันขวางทางเขาแต่แล้วตัวเองก็มากลับคำพูดใหม่เห็นไหมบอกว่าโทรทัศน์ตู้เย็นพุทธเจ้าไม่ตัดแต่ก็ใช้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ก็บอกมันไอ้เดรัจฉานไอ้เนี่ยไอ้เดรัจฉาน
เออาอะไร ค่ะเออาอะไรก็พระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้พระพุทธเจ้า
เออ ก็บอกแล้วไอ้เนี่ยมันได้เดรัจฉานบอกตั้งแล้วไอ้เดรัจฉานไง
ค่ะ
แล้วไปบอกคนอื่นเขาไปไปทำเป็นเดรัจฉาน มันบอกว่าทำพระเครื่องเนี่ยเป็นเดรัจฉานพุทธเจ้าไม่ตัดเป็นเดรัจฉานแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าทัดโทรทัศน์ตู้เย็นพัดลมมึงบอกใช้ได้มันมันเขาก็ต้องเป็นเดรัจฉานพุทธเจ้าไม่ได้ตัดนี่
อ่า ก็บอกว่าทำได้ไม่ผิดถ้าใครบอกผิดไหนใครบอกผิด
ก็นั่นเนี่ยฉันถึงบอกว่ามันเป็นคนเป็นเป็นเดรัจฉานคนนี้เป็นคนเดรัจฉานไอสัตว์เดรัจฉานเนี่ย
พูดกับกอก
เออกลับกอกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
มันมันเป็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 นเดรัจฉานโยมเพราะที่ฉันบอกแต่แรกมันเป็นเดรัจฉานมันจริงไม่จริงอ่ะ
ค่ะจริง
พุทธโทรทัศน์ตู้เย็นพุทธเจ้าไม่ตัดแต่ใช้ได้แน่
ค่ะ
แต่พระพระคำพระเครื่องบอกเดรัจฉานพูดยังไงเนี่ย
อืม
ฮะ
มันก็มันก็แปลกๆอยู่นะมันเป็นการเหมือนแบบพูดไม่ไม้หลักปักขี้เลนน่ะ
ใช่แล้วบอกว่าอะไรพระจับเงินไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไปให้แก่มัคทายกใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกอะไรเหมือนน่ะเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เอาพระพระจับเงินไม่ได้อย่างที่ให้ให้อะไรมหาอะไรที่ใบแสนนะมหาอะไรฉันไม่รู้นะให้ไปแสนนะเปลี่ยนคำพูดเลยทีแรกไปฮึบฮับกับเขานะฉันนึกบอกว่าพระที่มันเรียนหนังสือมันไม่ซื่อสัตย์กับใครหรอก
อืม
มันเหมือนพระที่ปฏิบัติเขาต้องรู้ความกลัวว่าบาปบุญคุณโทษพระที่
ค่ะกลัวบาป
ร่างเรียนหนังสือบางคนไม่ไม่กลัวบาปหรอกพวกนี้ไม่กลัวบาปไม่กลัวแต่ยศสามบันศักดิ์ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะงั้นอย่าไปอย่าไปไว้ใจพวกพระพวกพวกนี้บางคนนะ
ค่ะ
ที่มันเรียนหนังสือไม่มันไม่ได้ไม่ได้กลัวบาปบุญเรามันกลัวแต่ยศสามศักดิ์เท่านั้นเองแต่ถ้าที่พระที่กลัวเขาคือพระปฏิบัติพระเข้าป่าแบบนี้เขากลัว
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่พวกพวกที่เรียนแข่งกันเนี่ย มันจะเหมือนแบบว่าอะไรอะกลัวตัวเองไม่ได้ไม่ได้อยู่กลัวสอบไม่ได้
นั่นไม่ไม่มีไม่รู้บาปบุญก็พูดไปตามหนังสือ
แล้วกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
เออพูดไปตามสือเนี่ย
ค่ะ
พูดคล่องแล้วก็ตามสือพูดคล่องเลยใช่ไหม
ค่ะ
ฉันเห็นว่าพระมหาอะไรคนหนึ่งอ่ะที่นั่งร้องไห้อ่ะ
ค่ะ
ดูดิ
เออ
นี่นี่เหรอจบมหานั่งร้องไห้อย่างนี้เหรอ พระพุทธเจ้าบอกเราเป็นผู้มากด้วยด้วยด้วยศีลสมาธิปัญญาเราเป็นผู้ที่มากด้วยด้วยด้วยธรรมใช่ไหมเราไม่ไม่เราต้องมีความกล้าความกลัวความแข็งแกร่ง
ค่ะ มีความอดทนอดกลั้น ค่ะ
เราไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งหลายท่านว่าอย่างนี้
ค่ะ
แล้วนี่เป็นมหาไปนั่งร้องไห้มันทำอะไรน่าเกลียดไหมเนี่ย และอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะ ทำเป็นเด็กไปได้ ไปนั่งร้องไห้เขาสมน้ำหน้าเนี่ยเขาทำเป็นร้องไห้นี่มึงจบมหาเหรอเนี่ย
อืม
ทำตัวงี้เสียชื่อพระหมดเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกเมื่อเรามากด้วยธรรมทั้งหลายเราแก่แข็งแกร่งแล้วใช่ไหมเรามากด้วยด้วยทุกอย่างเราทางทางพร้อมด้วยศีลธรรมปัญญาใช่ไหม เราย่อมไม่ข้ามค้ามต่ออะไรทั้งหลายทั้งหลายแหละ
ค่ะ
เราต้องเก่งกล้าแล้วไม่ขั้นขั้นค้ามต่อสิ่งต่างๆที่มากระทบ นี่มันนั่งร้องไห้น่าเกลียดอะไร ใช่ไหม
ค่ะ
ทำเป็นสำออยอยู่ ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
คือคือนี่เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพระที่เรียนหนังสือไง บางคนนะ
ค่ะ
บางคนที่เรียนหนังสือ แต่พระที่ปฏิบัติเขาจะไม่อย่างนี้เขาเคยบุกป่าเคยลุยมาเขารู้อะไรทุกอย่างเออใช่ไหม
มีความอดทนอดกลั้น ค่ะ
ไปบุกป่าแต่แล้วจะมาเรียนหนังสือได้นี่เรียนหนังสือไม่เคยเข้าป่าเลย ก็ที่ฉันเล่าให้ฟังว่านายอำเภอเห็นไหม
ค่ะ
ที่นายอำเภอคนหนึ่งอ่ะ แหมสมัยก่อนนายอำเภอบางแห่งนั้นที่พูดถึงบางแห่งบางประเทศนะโอ้โหพอเรียนมานี่แอคเลยกูจบนายอำเภอมาเนาะตอนนี้พอดีทางการก็จะให้ไปอยู่ประจำชายแดนไงไปประจำที่ที่ลงไออำเภอชายแดนใช่ไหมโอ้โหเดินไปมากเพราะสมัยก่อนเดินมากเลยคือคนบ้านนอกจะมองว่าเหมือนเขาจะมองบ้านนอกของคนต่ำเพราะเขามีวิชาถือกระเป๋าไปเลยไปถึงไปเจอท่าเรือไปถึงท่าเรือปุ๊บอ้าว
ค่ะ
ก็จะเห็นคนแจวเรือจ้างเลยนะนั่งอยู่เฮ้ย ไอคนแจวเรือจ้าง มึงช่วยส่งกูไปฝั่งนู้นหน่อยสิ กูเป็นนายอำเภอ
ค่ะ
ไอ้นั่นรู้เป็นนายอำเภอสวัสดีครับนอบน้อมนะกูเป็นนายอำเภอก็แจวเรือไปด้วยความเรียบร้อยพอเรือผ่านไปได้กลางคลองก็ พายุมาผลมาใช่ไหมเออนายอำเภอก็
เขาถามเขาก่อน
นายอำเภอถามว่าเฮ้ยไอ้คนแจวเรือจ้าง มึงเรียนจบชั้นไหนวะอ๋อผมแค่ป สี่ ครับท่านโอ้งั้นมึงก็ตายไปครึ่งตัวแล้วว่างั้นใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พอพอนั่งเรือไปกลางคลองเนี่ยโอ้โหฝนฟ้ากระหน่ำมาเรือคว่ำเลย เฮ้ยไอ้นายไอ้คนขับเรือจ้างมึงช่วยกูหน่อยวะไอ้คนขับเรือจ้างถามว่าพูดน้อมๆหน่อยดินะ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอครับท่านว่ายน้ำเป็นเปล่าครับอ๋อกูว่ายไม่เป็นหรอกงั้นมึงก็จมน้ำตายไปเลยจบแล้วว่ายแล้วนายอำเภอก็จมน้ำตายห่าไปเลยนี่ใช่แอควิชาแอควิชาใช่ไหม
มันตายไปเต็มตัวเลยตายเป็นตัวเต็มตัวค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมาหาอย่าไปกลัวมาหานะโยม ธรรมะเราอย่าไปกลัวมาหานะไม่ไม่มีอะไรหรอกมาหาเนี่ย แอคไปอย่างนั้นเอง
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เรียนเรียนบาลีอย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
บาลีอย่างเดียวก็ฉันบอกไงรู้ว่านี่ร้อนแต่ไม่รู้ว่าความร้อนเป็นยังไง ใช่ไหมอ่านได้ต้อยๆความร้อนแต่ไม่รู้เป็นไงเนี่ยเป็นถึงมหาน้ำตาออกมาอย่างนี้น้ำตาอย่างนี้เหรอ
แล้ว ค่ะ
ขายขี้หน้าเขา
ค่ะ
ทำเป็นสำออยดู
ค่ะและหลวงปู่คะและการที่ คนพูดเนี่ยคนพูดธรรมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขานับถือเคารพพระพุทธเจ้า
อืม
แต่ในขณะที่ท่านไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ก็มีคนเอารูปท่านมาปั้นไว้เพื่อเคารพกราบไหว้สักการะบูชา
อืม
ทำไมคนบางคนถึงมาพูดว่าเป็นความคิดที่หยาบช้าสามานต่ำทรามอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาเคารพแหละมันเคารพจริงหรือเปล่าถ้าทำถ้าพูดแบบนี้
อารมณ์ไง ที่ไหนอ่ะ ไหนพูดใหม่ทีสิลืมนะ
ก็คือหมายถึงว่า
อืม
การที่ เราอ่ะนับถือเคารพพระพุทธเจ้า
เออ
ในขณะที่ท่านไม่อยู่แล้วท่านปรินิพพานไปแล้ว
เออเออ อืม
แต่เรามาปั้นรูปท่านน่ะเพื่อกราบไหว้บูชาสักการะบูชา
อืม
แต่ทำไมคน คนที่ชอบมาพูดสอนธรรมน่ะนะกลับพูดว่าเป็นความคิดที่ต่ำทราม
อืม
อย่างนี้แสดงว่าเขายังนับถือพระพุทธเจ้าหรือเป็นแค่แอบอ้าง
คือฉันว่า <laughs> เขาว่า ไม่ฉันว่ามันไม่ได้ไปอ่านพระไตรปิฎกที่ไหนมันมันมั่วเอาเองฉันว่าเป็นอย่างนั้นนะฉันว่ามันมั่วนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันมั่ว พอสอนแล้วยิ่งได้ตังค์ยิ่งเห่อเหิมใหญ่ไงเอาอะไรมาพูดก็ได้ไง
ยิ่งมี เอฟซี เยอะยิ่งคึกใหญ่เลย
เออ ตอนแรกสอนใหม่ๆไม่ได้ตังค์
ค่ะ
พอตอนหลังได้ตังค์นะ
ค่ะ
วันนั้นเขาพูดว่าไงเขาบอกว่าเขาก็บอกเลย ไอ้ มึงอย่าไอ้มึงมึงไปสวดอะไรสวดมนต์ข้ามปีนี่ใครพูดจะไม่รู้นะเพราะจะไม่รู้นะจะสวดมนต์ข้ามปีนะ
ค่ะ ค่ะ สวดมาหลายปีแล้วไม่เห็น
มึง สวดมาสายปีแล้วนะ
ค่ะ
กูไม่เห็นได้อะไรเลย
ค่ะ
กูต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่
สันดานต้องเปลี่ยนสันดาน
สันดานใหม่เพื่อมาสวดมนต์ข้ามปีเอาตังค์
อ่า
เห็นไหมกูเห็นกูรวยใช่ไหมมึงต้องเปลี่ยนนิสัยจากที่มึงไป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 ถือไปสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมึงไม่เอาตังค์มึงไม่ได้อะไรขึ้นมา
ไม่ต้องไปสวดที่วัดมาสวดกับกู
มึงต้องเปลี่ยนอย่างกูสิเปลี่ยนนิสันดานให้มารับตังค์
อ่า อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้โยมเห็นไหมมาพูดทีอะไรไหม อะไรอะไรนะ อะไรตามเหตุตามปัจจัย
อ่า
เห็นไหม
ค่ะ
มันมันใจมันในใจมันคิดถึงแต่ปัจจัยอย่างเดียว
อ่า
ตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยพูดอะไรตามเหตุตามปัจจัย ใช่ไหม
จริงๆมันต้องตามเหตุตามผล
ตามเหตุตามผลถ้าเป็นฆราวาสต้องพูดตามเหตุตามผลถ้าเป็นพระพระตามเหตุปัจจัยหมายถึงเขาจะพูดว่าเงินก็ไม่ได้เพราะพระต้องพูดเป็นปัจจัยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ตามเหตุตามปัจจัยคือ ที่ที่มึงมาฟังกูเนี่ยตามเหตุนะแต่อย่าลืมปัจจัยอย่าลืมปัจจัยนี่
อ่า
ตามที่มันเคยพูดไว้ไงแหม
ค่ะ ค่ะ
กุศลาตังมากุศลาตังมามึงก็ตามเหตุตามปัจจัยคือเงินมาเหมือนกันใช่ป่ะ
อ่า ค่ะ
อย่าลืมว่ามึง <laughs> มันต้องมีคู่ปรับมึงจำไว้นะ ต้องมีคู่ปรับทั้งนั้น
ค่ะ
ต้องมีคนเก่งใช่ไหม
ค่ะ
มันนึกว่ามันเก่งเขาเรียกเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือมึงยังมีกูจำไว้แค่นี้
ค่ะ ก็ การที่ว่า ทุกวันนี้อย่างบางทีเด็กอะพูดจาก้าวร้าว การสอนธรรมะนี่จำเป็นต้องพูดหยาบคายอย่างนี้
คือแต่ก่อนนี้หลวงปู่ไม่ก็ไม่พูดหลวงปู่ก็พูดเรียบร้อยนะแต่นี่เขานิยมตอนนี้เขากำลังนิยมเข้าใจไหมโยมเราต้องไปตามน้ำ
ค่ะ
ก็ไปตามน้ำนะเขาเรียกอย่าไปฝางน้ำเดี๋ยวมันจะ พัดผ้าต้องไปตามน้ำเมื่อเขาพูดนิยมกูเราก็พูดกูมั่งจะเป็นอะไรเป็นอะไรเมื่อคุณพูดกูเราก็พูดกูใช่ไหมเพราะเขานิยม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตามนิยมแต่บางทีเราก็พูดเรียบร้อยบางทีเราพูดนั่นไปนะคือให้ตามเหตุตามตามปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยแม้มีการสอนนะเองต้องรู้ตามเหตุตามปัจจัยนะอย่าลืมใส่ปัจจัยมาให้กูนะตามเหตุตามปัจจัยนะอย่าให้กูนะ
ค่ะ
ก็ที่มันเคยพูดไงอะไรที่ว่าอะไรกุศลตังมากุศลตังมาเห็นไหมเราก็พูดตามเหตุตามปัจจัยนะไอ้เหตุทำไมมึงได้กี่ล้านนะที่ประเทศที่มึงพูดปัจจัยมึงได้กี่ล้าน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
แล้วแล้วที่บอกว่าเออทำไมเปิดบัญชีของพ่อ ของของญาติใช่ไหมฮะแต่ว่ากูเตรียมตัวไว้จะให้พ่อเป็น
โยมอย่างเนี้ยฉันเคยทำบริษัทมาฉันเป็นฉันเป็นเจ้าของบริษัทมาอย่างนี้เรียกหลบเลี่ยงภาษี
เป็นมัคทายก ค่ะ อืม
หลบเลี่ยงภาษี
แต่หนีไม่พ้นหรอกค่ะ
ไม่ตามหลักคือคนโง่คิดว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกหลบเลี่ยงภาษีไปเข้าบัญชีอื่นโอ้ยเขาทำกันมาต้องนานแล้วแล้วจนเขารู้กันเกิดแล้ว
แล้วก็บอกว่าที่ให้ใช้บัญชีพ่อเพราะว่าพ่อจะเป็นมัคทายก เป็นได้ยังไง
<laughs> มันได้เตรียมแผนไว้ไงเห็นไหมที่บอกว่าพระต้องเอาเงินให้พระทายกใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเวลามันบวชแต่พ่อมันเข้ามาเป็นพระทายกจะได้ได้รับเงินไปเลยไง
ใช่ เออแล้วมันเป็นไปได้เหรอ
มันวางแผนไว้ทุกไอ้นี่ฉลาดแต่มันฉลาดแกมโกงเขารู้ทัน
ค่ะ แสดงว่าตัวเองจะไปสร้างวัดใหม่สิเพราะวัดเก่าเขาก็มีมัคทายกของเขา
ไม่รู้มันจะวันไหนมันเรื่องของมันเราไม่รู้ว่าใครนี่เราพูดตามที่ตามที่โยมถามมันนะแต่พูดตามที่โยมถามเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ ก็คือว่าหมายถึงว่า ตั้งแผนให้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 เป็นนายกให้เป็นรัฐอะไร
มัคทายก
มัคทายกใช่ไหมอ่าเพื่อรับเงินไว้ก่อนพอไปตัวเองไปเข้าไปไปบวชพวกก็สวมรอยเลยเป็นเป็นเจ้าอาวาสต้องนี่มีมัคทายกจะได้ไม่ถูกว่าไง
อืม ค่ะ
นะแต่แผนที่เขารู้กันเขารู้เขารู้
ค่ะ
นะ
การการที่ มัคทายกรับอ่ะมันก็คือเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายอ่ะมัคทายกเขาก็ต้องกินเงินต้องมีเงิน
แม่โยมถ้าเราเราไปเรา
อ่ามีครอบครัว
เขาบอกว่าเขาเอาเงินไปถวายพระใช่ไหม
ค่ะ
พระไม่ได้รับ ใช่ไหมนี่ฟังไว้นะ
ค่ะ
พระนี่ฟังได้พวกของตัวเองต้องฟังด้วยนะ พระไม่รับใช่ไหมเอาไปเข้าบัญชีใช่ไหม
ค่ะ
พระไม่รับโยมก็จะเขาเรียกเกลียดเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงโยมเข้าใจคำนี้ไหม
ค่ะเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงค่ะ
เกลียดตัวกินไข่ ก็เมื่อคุณบอกว่าพระองค์นี้ไม่รับเงินไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ไปให้วัดอื่นก็สิหรือมาให้อาตมาก็ได้ใช่ไหมทำไมไปให้วัดเดียวกันน่ะ
อ่า ค่ะ
อย่างนี้ก็ปากว่าตาขยิบ
ค่ะ อืม
อยากเห็นพามีพระมหาอะไรองค์เห็นไหมนี่เราไม่พูดถึงใครนะมหาองค์เนี่ย อาตมาไม่รับเงินให้มัคคทายก ก็มึงทำไมไปให้วัดมัคคทายกวัดอื่นน่ะ
ค่ะ
ฮะอันนี้ก็เรียกอัดยายขนมยายเข้าใจไหม
ค่ะ บอกไม่รับไม่รับแต่มาเต็มเต็มเลย
เออ ทำไปเหมือนพูดนะนี่นี่เป็นมหาพูดเลี่ยงนี่มันพูดอย่างนี้นะนี่มหาเนี่ย
ไม่พอรับ
เป็นถึงมหาพูดจาอย่างนี้เหรอแม้มีการ
รับหลังคน
ไม่ไม่รับเงิน
ค่ะ
อ๋ออาตมาไม่รับนะ ให้แก่นี่มามันมีมีมีพระมาเป็นลูกคู่กี่คนนะนี่อาตมาไม่รับนะอาตมาให้มัคคทายกโอ้โหหน้าไหว้หลังหลอก ใช่ไหม
แล้วมีเหรอมัคทายกก็โหรับหลังอาจารย์เออพวกเดียวกัน
มันพวกเดียวกัน ทำไมคุณไปไม่ให้วัดอื่นกันนะให้ให้เด็กเด็กที่วิ่งข้างถนนรับไปก็ได้ดิใช่ไหมคุณกลัวเข้าไปให้คนเดียวเดี๋ยวก็พอออกไปข้างหลังห้องเฮ้ยไหนแบ่งกูมั่งดิโอ้โหแผนนี้เขารู้
ใช่ อ่า
ทำเป็นเป็นเป็นคนซื่อสัตย์
ไม่ ค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
นี่อาตมาไม่รับเงินนะมาให้กับมัคทายกนะแหม ก็มากระโทยวัดวัดของตัวเองก็มันก็แหงอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่นี่เข้าใจไหม
ค่ะ
เล่ห์เหลี่ยมของคนนะที่จะบอกให้
อืม
ทำเป็นเหมือนไม่ผิดไม่บาปไงโถ่แผนเขารู้
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วอย่าง ไปไหนมาไหนเนี่ยพระจำเป็นต้องต้องใช้เงินน่ะใช่ไหมคะ
ไอ้พระใช้เงินเราไม่ว่าหรอก
วันวัน ค่ะ
แต่ที่ว่ามาเล่ห์เหลี่ยมบอกว่ารับแล้วรับแต่แล้วรับรับแต่กระดาษแล้วก็ให้พรนะแล้วก็เงินนี้ให้มัคคทายกโอ้โหแผนนี้
อ่า ค่ะ
นึกว่านึกว่าคนทั้งประเทศเขาโง่วะเนี่ย
ไม่แล้วที่ ที่ มีคนที่เคยพูดว่าเออพระที่บวชใหม่มีศีลกำลังมีศีลพร้อมเพราะว่ายังไม่ได้ทำผิดอะไรออกจากโบสถ์มาญาติโยมก็ต้องใส่ปัจจัยให้ในย่ามใช่ไหมคะเขาบอกว่าว่าผิด
อืม อืม ผิดยังไง
เอ่อว่าผิดบอกว่า เอ่อพระไม่รับปัจจัยไงว่า
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่รับแต่ทำไมไม่เห็นเขาโยนเงินทิ้งอ่ะเขาบอกเขาเคยพูดเขาบอกว่าเออโอ้ยถ้าอะไรเขาให้กูมาแล้วกูจะเอาทิ้งได้ยังไงอ่ะกูก็ต้องเอา
อืม อันนี้ฉันไม่รู้ว่าใครพูดนะฉันไม่รู้นะฉันไม่ไม่ได้กว้างคนฉันรู้แต่เพียงที่คุณโยมพูดนำมาตีความนะเออว่าไม่รับปัจจัยใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
หมายถึงไง
ก็คือหมายถึงว่าพระที่บวชใหม่อ่ะรับปัจจัยมันผิดไม่ถูกค่ะ
เออ เออ ผิด เออแล้วไงต่อไป
แล้วเขาบอกว่าเอ่อของที่ที่ญาติโยมมาให้กูอ่ะจะให้กูเอาทิ้งเหรอ
อืม เออ
ค่ะจะให้กูเอาทิ้งได้ไงเขาเต็มใจให้กู
ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่า เขาเรียกไอ้พวกที่ถมน้ำลายลงดินแล้วลิ้นเลียไงไอ้พวกนี้แสบ
ค่ะ
ลิ้นเลียถมน้ำลายลงดินลิ้นเลียใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเหมือนพระที่ท่านรับปัจจัยที่ออกจากโบสถ์มาที่ท่านเพิ่งบวชใหม่ๆ
แล้วก็แล้วแล้ว
แล้วจะให้ท่านเอาตังค์เอาปัจจัย
ไม่แล้วถ้ามึงมึงบอกว่าพระรับเงินไม่ได้ใช่ไหมใส่ซองแล้วรับไม่ได้ใช่ไหมอ้าวแล้วมึงบอกว่าเขาให้มึงแล้วมึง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 บอกว่า
ค่ะ
มึงบอกว่าเขามาให้แล้วกูจะทำไงกูต้องเก็บแล้วพระก็พูดอย่างนี้บ้างไงแล้วเขาให้กูจะทำไงกูต้องเก็บ
อ่ากูจะโยนทิ้งได้ ค่ะ
แล้วจะว่าไง
กูจะโยนทิ้งได้ไงใช่ไหมล่ะมันก็บาปอ่ะ
ใช่ โยมอย่าลืมนะพระมาหัวหาอะไรบางองค์อ่ะพูดไม่ทันมันหรอก มันเล่ห์เหลี่ยมจัดเพราะนั้นต้องฉันนี่
ค่ะ อ่า ท่านเคยบวช
ฉันนี่รอบรู้หมดทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ฉันไปนอกไปนามาฉันไม่ไม่รู้เรื่องฉันรู้เรื่องว่าอะไรเป็นเล่ห์เหลี่ยมคนฉันรู้หมดอย่ามาเอ่ยปากกับฉันเลยเด็ดขาด
ค่ะ แล้วหลวงปู่ก็เคยเป็นตำรวจมาด้วย
ใช่เคยเป็นตำรวจมาด้วยกองปราบเลย
ค่ะ ค่ะ
แหมมันทำเป็นพระรับมันรับเงินทำไมอาบัติใช่ไหมแล้วพอบอกเขาให้กูกูจะไปทิ้งที่ไหนดูเขาพูดสิดูเขาพูดสิ
ค่ะ ค่ะ แล้วบอกว่า
ฮะ
กูนี่นะไม่เคยให้เงินพระกูไม่เคยให้แม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่เคยเอาเงินใส่มือพระแต่ภาพออกมานะเห็นใส่ซอง
นี่เห็นเห็นบอกว่าไปให้พระนะมีมีมีผู้หญิงบางคนนะออกมาแก้ตัวแทนท่านไม่ได้รับท่านรับกระดาษ
ค่ะ
โถ่ ท่านรับกระดาษ แล้วเงินนั้นท่านเข้าบัญชีมันก็เงินของมึงนั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ก็อันเดียวกัน
เออทำเป็นทำเป็นคนดีโถ่ไม่รับเงินอะไรรวยตึงๆอ่ะวัดมึงรวยตั้งตายหาเห็นไหม
ค่ะ แล้ว
รับเออ
ญาติโยมที่ที่เอาเงินไปโอนไปให้เขาอ่ะแล้วมันจะได้บุญเหรอ
อืม
เอาไปให้คนคนนี้
อ๋อให้ใครคนใช่ไหม
ให้คนธรรมดานี่แหละ
ไม่ได้บุญไม่ได้บุญ
ค่ะ
ไม่ใช่บุญก็ที่ฉันบอกว่าพ่อฉันน่ะ ใช่ไหมเอาตังเอาตังพระป่าไปสลึงเดียวอ่ะยังไปตกนรกเลยอ่ะโยม
ค่ะ
แล้วนี่มันรับไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเอาไปไม่รู้ว่าเอ่อไปทำเป็นโอนไปให้วัดอื่นบ้างอะไรแล้วที่เก็บเอาไว้ล่ะเท่าไหร่
เขาเรียกแผนแผน
ค่ะ
แผน
คือเป็นวิธี
ทำเป็นโอนไปให้วัดนู้นวัดนี้ทำไปทำนู่นทำนี่ให้คนเห็นว่าโอ้นี่แต่ที่ที่ซุกไว้เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ เป็นวิธีหาเงิน
โยมจำไว้นะสุภาษิตเขาตั้งจะไม่มีผิดนะเลี้ยงช้างต้องกินขี้ช้าง
ค่ะ
ไม่มีคนไหนไม่กินขี้ช้างเลี้ยงช้างต้องกินขี้ช้าง เขาเหนื่อยเขาทำงานเขาต้องกินขี้ช้าง
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกไม่มีใครมามานั่งเถียงว่าเถียงกับฉันที่ฉันรู้ที่คุณเลี้ยงช้างคุณต้องกินขี้ช้าง ใช่ไหมจะไปขนาดพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคุณจะบอกเขาไม่บริสุทธิ์เลย ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตัวเองไม่มีศีลเลยมันบริสุทธิ์ยังไงอ่ะ
เขาก็อ้างว่าเขาศีลแปด
ศีลแปดมีอะไรมั่งศีลแปด ฮะทัดมาลาเนี่ยคุณไปทัดไมมาลาคุณเป็นผู้ชายไปทัดทำไมมาลาฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วไม่นอนที่สูง
มาลาติเลพระว่านี่เนี่ยนี่ทัดมาลาเนี่ยเหรอแปะปาดน้ำหอมเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับศีล
อ่ะแล้วไม่นอนที่สูงมันบาปตรงไหน
เออโถ่เอ้ย
นอนที่สูงแล้วมันบาปตรงไหน
ใช่
ค่ะ
แม้ไปถือศีลแปด ทัดมาลา ทัดดอกไม้ไหมดากินทัดแล้วมันบาปไหม ถ้าจะทัดมันบาปไหมดอกไม้
มันเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรนี่แม่
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเราต้องมาตีความของพุทธศาสนาให้ละเอียด เช่นว่าบอกว่าโยมบอกว่าทำพระพุทธรูปใช่ไหม
ค่ะ
ทำทำไอ้พระสงฆ์ปั้นพระ พระเครื่อง
ค่ะ
นะพระพุทธเจ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตรัสว่าให้ทำพระเครื่องเป็นเดรัจฉานวิชาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเป็นเดรัจฉานว่าแล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่ามีโทรทัศน์ตู้เย็นพุทธเจ้าไม่ตรัส
ค่ะ
ใช้ได้ มันก็เป็นเดรัจฉานเหมือนกันดิ
ใช่สิ่งไหนที่ท่านไม่ได้ตัดไง
ใช่คือสิ่งไหนที่มันชอบมันบอกว่าดีไงแค่นั้นเองใช่ไหมสิ่งไหนที่มันไม่ชอบมันบอกว่าเดรัจฉานก็ที่ฉันเคยพูดไว้ว่าคนที่ขวางคือเดรัจฉาน
ค่ะ
ฉันเคยพูดไปแล้วว่าขวางเหมือนเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วไปเดินขวางเนี่ยเขาเรียกเดรัจฉานไม่ใช่คนทำเดรัจฉานคนพูดน่ะเดรัจฉาน
ค่ะ ค่ะ ไปกีดขวางเขาทุกอย่าง
ใช่ไปกีดขวาง
ค่ะ
หรือเรียกมันไอ้เดรัจฉานก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
คืออย่าลืมว่าเขาไม่ให้เกียรติเราเราอย่าไปให้เกียรติเขาโยม เข้าใจไหม
ค่ะ
นี่คือเหตุผลนะ
ค่ะ
ถ้าเขาให้เกียรติเราเราให้เกียรติเขา ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่อะไร จริงๆอ่ะฉันก็บวชมาฉันก็บวชมาตั้งสามสิบกว่าปีโยม ระวังตัวดีใช่ไหม ทุกอย่างเราทำ มาว่าพระทั้งหมดมันกระเทือนฉันด้วยโยม
ค่ะ
โยมว่าจริงไหม
ค่ะจริงค่ะ
แต่ว่าพระดีต้องนั่งเฉยๆใช่ไหมพระดีนะต้องนั่งเฉยๆนะ
ค่ะ
โยมเห็นพระพุทธรูปไหม
ค่ะ
ตั้งตั้งงานอยู่อะพอลมพัดแรงๆพระยังหล่นแล้วดีไหม ท่านก็ดีทำไมหล่นน่ะ
ค่ะ
ก็เพราะแรงของมึงมันมามาทำให้พระทนไม่ไหว
แรงแรงของความหยาบความ
แรงของความหยาบชั่วมันมาทำให้พระกระเทือน
ค่ะ
ก็เหมือนพระพุทธรูปที่มันนั่งอยู่อะแล้วพอลมพัดมาพายุพัดมาหล่นไปทั้งอันเลยอ้าวพระดีต้องเฉยถ้าท่านดีป่ะพระพุทธรูปก็ดีทำไมหล่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมเปรียบเทียบมันฟังเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าแรงความหยาบความชั่วมันแรงกว่า
นี่ มาคุยมามามาสอนคนน่ะมึงเก่งแค่ไหนอ่ะ ที่ฉันดูความรู้มันไม่มีเนี่ย มันคิดเอาเองที่มันพูดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เก่งอะไรเลยไม่มีอะไรเลยโยม
แล้วพูดเรื่องวิญญงวิญญาณอ่า
เออ
เทวดา ทำตัวปลอมตัวเป็นเปรตได้
แหมพูดไปไปไป โอ้โหคล่อง กลางคืนไปนอนท่องเรียนว่ากลางวันมาตาปลือเลย
อ่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเทวดาเขาเป็นเปรตได้มันทำพูดได้ไง มันมันเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง
ฉันเห็นพระมหาบางคนนะ ที่ขึ้นไปต่อสู้นะ โง่ทั้งนั้นเนี่ย
ตามเขาไม่ทัน
ตามไม่ทันรู้แต่หนังสือหนังสือพูดแค่ไหนกันหนังสือโยมเข้าใจไหมเขาเรียกหนังสือเป็นแค่ตีใช่ไหม
ค่ะ
คือสุภาษิตเขาตั้งว่าหนังสือเป็นตีชั่วดีเป็นตา คุณจะเก่งไงก็แค่ตีนั่นเอง
ไม่ได้เป็นโทเป็นเอก
อืมคุณจะจบอะไรมาก็แค่ตีนั่นเองคุณจะไปโทเอกไม่ได้โทเอกนี่ต้องไปศึกษาไปหาประสบการณ์
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ แต่
เพราะฉะนั้นบางคนพอเห็นเขาบอกเป็นเป็นมหาปริญญาเก้ากลัว ฉันไม่กลัวหรอก โถ่เอ้ย
ค่ะ
มีอะไรปริญญาเก้ามีน้ำยาเลย
แล้วเปลี่ยนก้าวศึกมาก็รวยเยอะแยะเลย
เออ ไม่ใช่พอพอพอรู้ปริญญาเก้าพระองค์ที่บวชไปไม่ไม่ได้ศึกษากลัวกลัวตัวสั่นกลัวปริญญาเก้าดูเว้ยไม่เห็นมีอะไรน้ำยาเลยปริญญาเก้า
ค่ะ ค่ะหลวงปู่
ก็ดูดิไหม
ค่ะ
นั่งร้องไห้น่าเกลียดไหม
อืม
พระเจ้าบอกเราเรามากด้วยเรามากเราพร้อมด้วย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 ธรรมนะธรรมที่อะไรที่เราเราแข็งแกร่งด้วยธรรมนะเราจะไม่หวั่นไหวต้องก้าวอย่างสง่าผ่าเผยต้องแข็งแกร่ง
ค่ะ
เนี่ยแล้วไปนั่งร้องไห้น่าเกลียดไหม
แข็งดังเหล็กกล้า
อืมใช่ไหมสมแล้วที่เขาว่าสมแล้ว
อ่าค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราเป็นลูกผู้ชายเป็นพระมันต้องแข็งแกร่งเนี่ยใช่ไหมพระต้องอดทนต้องแข็งแกร่ง ไปนั่งน้ำบีบน้ำตาน่าเกลียดไหมล่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาอ้างเป็นมหาโถ่เอ้ย ฉันนี่ก็เคยที่ฉันบอกโยมว่าตอนที่ฉันเป็นอยู่โรงพิมพ์อ่ะ ฉันน่ะ ไอพิมพ์ตัวอักษรน่ะนะ ตัวอักษรที่พระไตรปิฎกอ่ะ
ค่ะ
คาถาถาฉันพิมพ์อ่ะได้ได้ตัวสิบตังค์สมัยก่อนเขาใช้เรียงพิมพ์สิบตังค์ยี่สิบตังค์ใช่ไหมโยมเวลาฉันทำ พิมพ์ผิดเท่าแก่เขกหัวฉัน ฉันจึงรู้หมดว่าพระไตรปิฎกเขาว่ายังไง นะ
เพียงแต่เราไม่ได้ไปสอบ
ใช่เราไม่ได้สอบมันเหมือนโยมอะโยมเรียนเรียนไอเอาเรียนเรียนนักธรรมเอกหรือเรียนปริญญาเอกปริญญาโทนะ
ค่ะ
แต่เผอิญโยมไปพลาดตัวเดียวแต่สอบไม่ได้เนี่ยโยมก็ต้องรู้ทุกอย่างใช่ไหมไม่ใช่เพราะเขาสอบไม่ได้เขาไม่รู้อะไรอ่ะ
ค่ะ รู้ค่ะ ที่เรียนมา สะสมความรู้มาเรารู้ทุกอย่างแต่เรา
เออแต่เผอิญเราเราไปตอบนี่ไม่โกงข้อสอบแค่นี้แหละ
ค่ะ
เราตกแต่เราไม่ใช่เราไม่รู้เรารู้ทุกอย่างใช่ไหมอย่างหลวงปู่นี่เขาเรียกมูลกระจาย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคือมูลกระจายคือนักธรรมเอกโทตรีเราได้แล้วตัวเอกเราก็ได้ที่หนึ่งแล้วใช่ไหมแต่นี้ไอ้นี่เราเรียนมูลกระจาย
ค่ะก็คือความรู้รอบตัวรู้รู้ไปทุกอย่างแต่ว่าเราเราไม่ได้มีใบประกาศเท่านั้นเอง
ใช่ เออเราไม่ได้ประกาศแต่ว่าไม่สำคัญเลยเนี่ยเอามาทำไมปรริญญาเอามาทำไม
ค่ะ ค่ะ
ฮะอย่างที่บางคนเห็นไหมปรริญญาออกไปแล้วแปลงตัวเห็นไหม มาแปลงตัวนั่นน่าเกลียดชิบหายเป็นมาเรียนนะเป็นมหานะเป็นมาเรียนนะไม่รู้ครูที่ไหนมันสอน
ค่ะ อืม
นี่จะไม่พูดว่าใครนะจะพูดว่าบางองค์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนบวชเป็นพระทำตัวเป็นแข็งแกร่งแข็งจริงจังนะนะโอ้โหเทศเทิดนี่คนให้เงินเยอะเลยนะเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยเอาเลยออกมาเนี่ยแปลงตัวเลยนะเนี่ย แต่ถ้าถ้าฉันเป็นอาจารย์ของฉันฉันอายคนเนี่ยถ้าจะฉันจะจะมุดดินหนีเลยลูกศิษย์ไปทำตัวเร็วๆเงี้ย
เป็น ค่ะ
นะแล้วมีบางคนไปพูดว่าสร้างทำไมศาลาให้หมาอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกหมิ่นประมาทนะเนี่ย
หมาเก่าขี้กาก
อืม
ค่ะหมิ่นศาสนาเลย
หมิ่นศาสนาเลยเนี่ยทำเป็นพูดว่าพระทำไม ฉันใส่ทำบุญใส่บาตรทำไมฉันจะว่าพระไม่ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
พระเอาไม่ให้รับเงินมึงรับมาเท่าไหร่อ่ะ ทุกวันที่มึงมาแปลงกายมึงรับมาเท่าไหร่ ใช่ไหมแม้ทำเป็นดัดจริตพูดเอ้ยน่าเกลียด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไม่ใช่โยมว่าจริงไหม
ค่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
อ่ะหมดเวลาโอ้แต่มันมันเงี้ย
ค่ะ กำลังมาค่ะหลวงปู่ค่ะ
ก็ขออภัยญาติโยมที่หลวงปู่ต้องพูดกูมึงนะเพราะสมัยนี้เขานิยมอย่างนี้เข้าใจไหมเขานิยมแบบนี้เขาถึงจะตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่ก็ต้องทันสมัยหน่อยถึงแก่ก็ต้องทันสมัย
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณหลวงปู่นะคะที่วันนี้ได้มา ปุจฉาวิสัชนากันหลายเรื่องเลยอันนี้ก็มูลกระจายเหมือนกันนะคะหลวงปู่นมัสการค่ะ
อืม อภิวาทนาสีลีตยังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนทุขังพระนัง
สาธุค่ะ